ว้าว ดาบนีออนเขากลับมาแล้ว แต่เราไม่ได้เพียงเท่านี้นะคะ บอกเลยว่านี่ RB Crystal Ball ถือแบบน่ารักเท่ๆๆและนี่ก็จะเป็นสร้อย RBB นะคะ บอกเลยว่าของมันต้องมีดูได้ในคลิปนี้เลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาไปรับของฟรีทั้งหมด 3 ชิ้น บอกเลยว่าดาบสุดเท่นีออนที่น้องๆพลาดไปครั้งที่แล้วเขากลับมาแล้วจ้า และวิธีการทำก็ไม่ยากเลย ให้น้องๆนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้พี่แป้งด้วยเด้อก่อนที่จะไปดูกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าวิธีการทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ นี่เลยเข้าแมปตามพี่แป้งมาเลยค่ะ เดี๋ยวพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ เขาขึ้นว่าอีเวนต์แล้วนะ ไปสะสมกันเลย เมื่อน้องๆเข้ามานะคะ ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะน้องๆเขานะจะให้เรานะคะดูวิดีโอนั่นเอง เราลงยานมาแล้วไงเพราะโลกเราถูกทำลายไป เดี๋ยวพี่แป้งจะค่อยๆบอกนะคะ ว่าแต่ละอย่างต้องทำยังไงบ้าง บอกเลยว่าไม่ยากเลยค่ะ และนี่นะคะจะเป็นไฮไลท์ของเราปีกนะคะ บอกเลยเขาเคยมาแจกแล้วนะน้องๆจะต้องเก็บเหรียญตาให้ครบถึงจะได้ปีกนั่นเอง เดี๋ยวพี่แป้งจะมาบอกนะคะว่าจะต้องทำยังไง ให้น้องๆนะคะ กดปีกกลางกระบากไปได้เลยนะคะ และให้น้องๆวิ่งตามพี่แป้งมาได้เลยค่ะ วิ่งตรงมาตรงนี้เลยนะคะ ที่จะมีแท่นๆตรงนี้เลย เมื่อน้องๆนะคะ วิ่งเข้ามาในวงกลมแล้วนะคะน้องๆกด E ได้เลยค่ะ หากเขามูพาเราไปเล่นเกมก่อนก็เล่นไปก่อนนะคะ ส่วนใครนะคะมาเจอหน้าต่างนี้นะคะน้องๆ คนที่ยังไม่ได้ดาบนะคะ จะมีคำว่าเคมอยู่ตรงนี้ แต่พี่แป้งนะคะ กดรับไปแล้วก็เลยขึ้นแบบนี้ค่ะ ให้น้องๆกดปุ่มสีขาวหรือสีเหลืองตรงนี้ได้เลยนะน้องๆก็จะได้ดาบมาเลยค่ะ จากนั้นเราไปดูอีก 2 ชิ้นนะคะ ว่าจะต้องทำยังไงกดเลื่อนมาแบบนี้ ก็จะมีสร้อยนะคะ กับ crystal ball นั่นเอง จากนั้นให้เลื่อนมาตรงสร้อยนะคะน้องๆแล้วกดโหวตด้านบนเลยค่ะ จากนั้นน้องก็เลือกลูกศรตามพี่แป้งได้เลยนะคะ เราจะต้องกดโหวตนั่นเอง ให้น้องๆกดเลือกตามพี่แป้งเลย ช่องนี้ก็กดแบบนี้นะคะ และช่องนี้ก็กดชื่อตามพี่แป้งมาได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็กดตามมาเลย ดูกันดีๆนะคะน้องๆว่าชื่ออะไรนะคะ กดให้ตามพี่แป้งนะเหมือนกันเด้อ จากนั้นนะคะเราจะมาช่องสีเหลืองนะคะน้องๆ ให้น้องๆกดชื่อตามพี่แป้งมาได้เลย ช่องที่2นะคะก็ใส่อันนี้นะ ส่วนช่องนี้ก็ใส่ชื่อนี้นะคะ จากนั้นเราจะมาฝั่งขวากันบ้างนะคะ ก็ใส่ตามพี่แป้งมาได้เลยนะคะ เพียงแค่กดคลิกเท่านั้นนะคะน้องๆ จะมีชื่ออยู่นะ กดตามมาได้เลยค่ะ เลื่อนลงมานะคะ จะมีลูกศรขึ้นลงซ้ายขวาอยู่นะ นี่นะคะ ก็กดตามมาได้เลย จากนั้นเราจะไปสีเหลืองกันบ้างนะคะ เราโหวตสีม่วงเสร็จแล้วนะคะ เขาจะโหวตกันเป็นแบบนี้นะ My Mapping นะคะน้องๆ นี่นะคะ คนตรงกลางน้องๆก็เอาบนสุดด้านซ้ายมือนะคะ มาใส่นั่นเอง จากนั้นเราจะดูขวามือบ้างนะว่าสีเหลืองเราจะใส่ชื่อใคร นี่เลยโหวตตามพี่แป้งมาได้เลยนะ อ่ะหากน้องๆดูไม่ชัดว่าพี่แป้งใส่อะไรบ้างก็กดหยุดแล้วดูนะ จากนั้นกดสีแดงตรงนี้นะคะ แล้วก็กดปุ่มข้างล่างอีกครั้งหนึ่งนี่เล พี่แป้งจะอธิบายก่อนนะคะว่าของมันยังไม่ได้เลยนะคะเพราะมันจะเป็นการโหวตฉะนั้นหากเขากดโหวตแล้วเรียบร้อยนะคะโหวตแล้วชนะหรืออะไรอย่างนี้นะคะเขาก็จะมอบของให้เรานั่นเองซึ่งของนะคะในการโหวตเรารับได้แค่3วันนะจากนั้นนะคะเดี๋ยวเขาจะมานะคะบอกนะคะว่าเราจะได้ของวันไหนน่าจะประมาณวันที่30นะคะน้องๆเขาก็จะมาบอกว่าใครชนะการโหวตนั่นเองแต่เวลาการโหวตมีแค่3วันนะพี่แป้งไม่แน่ใจว่าโหวตได้ถึงวันที่30แต่ว่าดาบเนี่ยอาจจะมีแค่3วันก็ต้องรีบมาเอาแล้วเร่ว้าววันนี้นะคะพี่แป้งจะมีอีกหนึ่งคลิปมาลงให้น้องๆดูนะคะอย่าลืมมาดูด้วยเด้อเพราะเป็นของที่น้องๆรอคอยกันมาอย่างยาวนานนะเป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้หากน้องๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วยเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย